ก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Triple J นะคะ EP นี้ เราจะมาบอกทุกคนว่า เจปัง หายไปค่ะ คือมันเป็นความผิดของเราเองเว้ยแบบ เราเอาเจปังออกมาป้อน คือ ในหนึ่งวันนะคะเราจะเอาเจปังเนี่ยเจแปนเจไดเนาะออกมาป้อนอาหารประมาณ3มื้อ มื้อเช้าเนี่ยก็จะเป็น ก่อน10โมงประมาณเที่ยงรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราทำงานเช้าก็อาจจะป้อนข้าวสายหน่อยก็คือป้อนประมาณ10โมง11โมงค่ะ แล้วพออีกทีนึงเนี่ยก็คือประมาณ4โมงเย็นถึง5โมง โดยที่วันนั้นนะคะคือเราอะปกติเราจะปล่อยปังกับปล่อยเจแปนออกมาก่อน เพราะว่าเจปังเนี่ยเขาติดเจแปนมาก เขาก็จะพอเราเอาเจแปนออกมาจากกรงปุ๊บเจปังเนี่ยเขาก็จะกระโดดออกมาพร้อมกับเจแปนเลย คือเขาติดกันมากนะคะ แล้ววันนั้นเนี่ยเราก็เอาเจแปนเนี่ยขึ้นไหล่ แล้วเราก็ปล่อยเจปังไว้บนกรงค่ะ ซึ่งกรงเราวางไว้ข้างนอกชาน มันจะเป็นชาน ว่าชานชั้น2อะค่ะ เราก็ปล่อยเจปังเนี่ยไว้ข้างบนกรง แล้วเราก็หัน คือเราทำอาหารให้เขาเสร็จแล้วค่ะ เราก็หันมาเนี่ยคือเป่าลมแล้วก็เอามาตี ให้เนื้อมันเข้ากันนะคะ แล้วคือเป่าจะให้มันแห้ง เพื่อที่จะได้ให้น้องๆเขากิน ทีนี้เนี่ยพอเราหันกลับไปมองเจปังอะคือมันแป๊บเดียวเองนะ คือเรานั่งปุ๊บ เพราะว่าปกติเนี่ยเจปังเนี่ยเขาจะติดเจแปนอย่างที่เราบอกใช่ไหมคะ พอเราเอาเจแปนขึ้นไหล่ปุ๊บเนี่ย เจปังเขาก็จะบินมาเกาะไหล่เราอีกข้างหนึ่ง อันนี้เป็นแบบปกติประจำวัน แต่ว่าวันนั้นนะคะ คือเจปังเนี่ยเขาอยู่บนกรงเนาะ โดยที่เราอะ ผิดเองแหละ คือเราละหลวมในการดูแลนะคะ วันนั้นน่ะเราด้วยความที่เราคิดว่าเขาคงไม่ได้บินไปไหน เพราะว่าอย่างเจปังเราคิดปีกแล้วค่ะ คือน้องเนี่ยบินไปไกลไม่ได้แน่นอน เราก็แล้วปกติคือเจปังไม่บินค่ะ คือเจปังคือเดิน เราก็เลยไม่ได้แบบสนใจที่จะระวังเขา พอหันกลับไปอีกทีเนี่ย เจปังเขาก็อยู่บนขอบชานชั้น2อะค่ะ แล้วเขาก็ ล่อนลงไป คือต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนค่ะ คือบ้านเราเนี่ยเป็นตึกพาณิชย์ที่มีประมาณ4ชั้นนะคะ เราเนี่ยพักอาศัยอยู่ชั้น2 แล้วเราก็เลี้ยงน้องในห้องนะคะ แล้วทีนี้เนี่ย หลังจากที่เจปังเขาบินลงไปอะค่ะ เราก็มองนะ คือเราก็ มองแหละว่าเขาไปลงที่ตรงไหน เพื่อที่จะได้ดูเป็นจุดนั้น เราจะได้ไปค้นที่จุดนั้นก่อนจุดที่เขาลงอะค่ะ นี้ตอนแรกเรานึกว่าคือมันจะมีสายไฟ พอออกไปเนี่ยจะมีสายไฟก่อนเลย สายไฟนะคะ แล้วก็ข้างล่างหน้าบ้านเราอะค่ะ มันจะเป็นบริเวณบ่อน้ำ เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดูนะคะ ค่ะ มันจะเป็นบริเวณบ่อน้ำแบบเนี้ย แล้วคือมันก็จะมีกอต่างๆ ซึ่งข้างล่างอ่ะหมาเยอะมากค่ะ คือจะบอกว่าเยอะ คือมันมีหมาเจ้าถิ่น หมาที่อาศัยอยู่ตรงนั้นก็มี เราก็ตกใจแล้วก็รีบๆวิ่งลงไปข้างล่าง แล้วก็ไปหาตรงจุดที่เรามองเห็นเจ๊ปังเนี่ยลง เราก็ไปมองจุดนั้นก่อน แล้วเราก็เลยตามเพื่อนเราอะค่ะ ที่เป็นเพื่อนบ้านเนี่ยที่อยู่บริเวณบ้านตรงนั้นนะ มาช่วยกันตามหา แล้วก็ให้เราแฟนเราอะมาช่วยตามหาด้วย แต่ทีนี้เนี่ย ระหว่างที่เราหาค่ะ คือเจปังเนี่ยเขาเป็นนกตัวเล็กใช่ไหมคะ เขาเป็น Lovebird และอย่างสี อย่างมืดเลย คือแบบสีออกประมาณเขียวขุ่นไปจนถึงแบบ คือฟ้าเนี่ยฟ้าแค่ตรงท้องเองอะค่ะ หลังจากตรงนั้นคือตัวเจปังคือมืดอะ แล้วเราก็พยายามมองต้นไม้ เพราะว่าตรงนั้นมันก็จะมีต้นไม้อยู่ประมาณ3ต้น เป็นต้นขนุน มั้งนะ ต้นขนุน แล้วก็ต้นอะไรอีก2ต้นไม่รู้ เราก็ไม่รู้นะ เราก็คิดว่าเจปังอาจจะอยู่บนต้นไม้หรือเปล่า เราก็พยายามที่จะแบบมองขึ้นไป แล้วก็พยายามสั่นต้นไม้นิดนึงอะค่ะ คือถ้าเจปังอยู่เนี่ยเขาก็จะต้องส่งเสียงเวลาเราสั่นเขย่าต้นไม้อะค่ะ แต่หลังจากที่เรามองจากต้นไม้ตรงนั้นน่ะ เราก็ไม่เห็นเจปังนะ ทีนี้เราก็เลยเอาเจแปนกับเจไดลงมาด้วย คือเอาเจไดใส่กระเป๋า แล้วก็เอาเจแปนเนี่ยใส่สายจูง เพราะว่าปกติเนี่ยเจปังอ่ะเขาจะติดเจแปนค่ะ อย่างที่เราบอก คือ เจแปนไปไหนเขาไปด้วยอ่ะ คือถ้าเจแปนร้องเจปังก็ร้องค่ะ ก็จะร้องตามๆกัน ทีนี้เราก็เอาเจแปนลงมาปุ๊บ เราก็พยายามที่จะเงี่ยหูฟังอะค่ะว่ามันมีเสียงเจปังบ้างไหม และอีกอย่างคือมันไม่มีอะไรอำนวยเลย คือบ้านเราก็ติดถนนใหญ่ คือรถวิ่งตลอดเวลาแล้วเสียงดัง กว่าจะมีจังหวะที่แบบรถมันไม่วิ่งมาคือจังหวะแค่แป๊บเดียวเองอะเราก็พยายามแบบหาฟังเสียงเจปังตลอด แล้วก็บวกกับเอาลำโพงอะค่ะ เป็นลำโพงแล้วก็ลำโพงเล็กนะ แล้วก็เอามาเปิด YouTube เสียงนก Lovebird อะค่ะ ถ้าเพื่อนๆลองพิมพ์คำว่าฟังเสียง Lovebird อะนะใน YouTube ก็จะขึ้นเลยว่าเป็นเสียงแนวไหนอะค่ะ ก็จะเป็นเสียงของ Lovebird ร้องนั่นแหละ ทีนี้ พอหาไปสักพักหนึ่งอะค่ะ ก็ ไม่เจอ คือใจตอนนั้นก็ตุ้มๆต่อมๆแล้วค่ะ เพราะว่า อย่างที่บอกเลยคือเราก็กังวลว่าน้องอ่ะจะบินตกบ่อน้ำไปหรือเปล่า เพราะว่าถ้าน้องบินตกบ่อน้ำปุ๊บ ถ้าเราหาไม่เจอก่อนกลางคืนนะคะ เจปังไม่รอดแน่ๆ เพราะว่ามันหนาว คือช่วงนี้มันก็หนาวด้วยใช่ไหมคะ แล้วบวกกับเจปังลงอย่างไปลงน้ำเนี่ย ถ้าสมมติเราคิดในหัวนะว่าเจปังอาจจะหล่นน้ำหรือเปล่า คือถ้าหล่นน้ำแล้วเราหาไม่เจอภายในคืนนั้นเจปังตายแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่า ก็คงจะหนาวตาย ทีนี้เราก็เลยให้พี่แปนนะคะ ช่วยเรียกโดยการที่เราเรียกชื่อพี่แปน พอเราเรียกชื่อพี่แปนปุ๊บพี่เจแปนก็จะร้องขึ้นมาค่ะแบบแควกแควกเหมือนตามสไตล์ซันคอนัวนะ เราก็พยายามเงี่ยหูฟังค่ะว่ามีเสียงเจปังบ้างไหม จนในที่สุดเราก็ได้ยินเสียงหนึ่งค่ะ แต่ว่าเสียงมันเบามากเลยนะ เราก็พยายามเงี่ยหูฟังว่ามันเป็นเสียงของเจปังหรือเปล่า เพราะว่าแถวนั้นคือหนึ่ง มีนกอีกา มีนกกระจิบกระจอก มีนกพิราบ โอ้โห คือสารพัดนก แล้วคือเสียงมันตีกันมาก เราก็พยายามที่จะฟังว่าแบบมันใช่เสียงเจปังไหม เราก็เลยเรียกชื่อเจแปนเนี่ย เรียกตลอดอะค่ะ เรียกตลอดให้เจแปนเนี่ยเขาส่งเสียงขึ้นมา ให้เขาเรียกน้องเนาะ นี่นี้ เราก็ได้ยินเสียงเจปังค่ะ คราวนี้ชัวร์แล้วว่าเป็นเสียงเจปัง เพราะว่าคือจะว่าเราเวอร์ก็ได้นะ แต่ว่าเราจำเสียงร้องของนกเราได้อะ อย่างเจแปนก็จะเสียงแบบแควกอย่างเงี้ย เนี่ย ไม่รู้จะได้ยินเสียงกันไหมนะ และส่วนเจปังเนี่ยก็จะเป็นเสียงจิ๊บจิ๊บจิ๊บ แต่ว่าเสียงเจปังเนี่ยจะเสียงไม่เหมือนกับเจได เสียงเจไดอ่ะจะแหลมสูงกว่า ส่วนเจปังอะค่ะจะเป็นเสียงออกแนวแบบจิ๊บจิ๊บใสๆน่ารักน่ารักเหมือนผู้หญิงอะ ทีนี้เราก็เลยไปหาตรงที่แสงตรงที่มีเสียงตรงนั้นนะคะ แล้วก็ พยายามแหวกต้นกออะค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูเป็นระยะระยะนะ คือพยายามแหวกกอ ที่มันอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วคือเราก็ระแวงด้วย เพราะว่าแถวนั้นน่ะ คือเราก็ไม่รู้ว่ามันมีงู มีแมว หรือว่ามีอะไรหรือเปล่า แต่วันนั้นโชคดีมากที่หมาไม่มี คือหมาไม่มีเดินเลยตรงนั้น เพราะว่าปกติตรงนั้นน่ะหมาจะเดินกันขวักไขว่มาก เพราะมันติดถนนใหญ่นะคะ เจปังเนี่ยเสียงอยู่ริมขอบ ตลิ่งเลย คือขอบริมบ่อน้ำอะค่ะ แล้วเราก็เลยพยายามที่จะแบบเรียกเนาะเรียกชื่อเจปังไปด้วยแล้วก็พยายามเอาเหล็กอะแหวกพวกกอหญ้าแหวกอะไรที่มันอยู่ตรงนั้นนะ ในใจก็กลัวนะว่าแบบมันจะมีงูหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย แต่พอแหวกไปสักพักอะค่ะก็ให้พี่เจแปนเนี่ยเขาช่วยร้องเรียกด้วยพี่เจแปนก็ทำหน้าที่ดีมากๆเลยแล้วก็ สุดท้ายอะค่ะ ก็เจอเจปังค่ะ เจปังที่ตัวเปียกเลยแล้วก็แบบเหมือนเขาบินเหนื่อยอะเหมือนเพราะว่าเจปังอะค่ะเขาไม่ได้บินไกลขนาดนี้นะเอาจริงๆถ้าจากบ้านเราไปถึงอีบ่อตรงนั้นนะคะมันค่อนข้างมีระยะทางหนึ่งเลยนะแล้วคือเจปังไม่เคยบินไกลขนาดนั้นเราคิดว่าเขาน่าจะต้องเหนื่อยแล้วก็แบบ เสียงก็เหมือนแบบเหมือน ส่งเสียงแข่งกับเสียงต่างๆอะนึกออกมาทุกคนคือทั้งเสียงรถเสียงหมาเสียงนกคือเสียงทุกอย่างมันแบบประเคนแล้วประดังเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วแบบว่า เราไม่ได้ยินเสียงเขาอะ แล้วจนมาแบบคือปิดทุกอย่าง ปิดไปหมดทุกอย่างแล้วให้เจแปนเนี่ยเรียกอยู่คนเดียวให้เจแปนเรียกน้อง จนเราได้ยินเสียงเจปังแล้วเราก็ช่วยเจปังขึ้นมาได้ทุกคน เราก็เลยอยากจะมานำเสนอนะคะสำหรับนกของใครก็ตามนกของน้องๆทุกคนนะคะของเพื่อนๆทุกคนที่หลุดไปแล้วก็คือผิดปีกแล้วหรือว่าหลุดบริเวณบ้านนะคะ ถ้าเขาเลี้ยงคู่กับตัวอื่นๆนะคะที่ไม่ใช่แค่เลี้ยงเขาตัวเดียวอะนะคือถ้าเขามีพี่น้องมีแบบเหมือนของเราเลี้ยงอย่างเงี้ยมีซันคอนัวมี Lovebird ที่เลี้ยงอยู่ด้วยกันนะคะพยายามเอาพวกนั้นน่ะมาช่วยเรียกนะคะเขาอะจะขานรับตอบกันเพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันทุกคนนึกออกไหมแล้วทีนี้หลังจากที่เราเจอเจปังอะค่ะเราก็ช่วยเจปังขึ้นมาเนาะแล้วก็เอาเจปังอะไปล้างน้ำอีกทีนึงเพราะว่าน้ำตรงนั้นน่ะมันสกปรกอะทุกคนคือมันเหม็นมาก มันเป็นน้ำแบบน้ำมันไม่เชิงน้ำเสียเหม็นขนาดนั้นอะแต่ว่ามันเป็นเหมือนแอ่งน้ำที่เก็บสะสมทุกอย่างที่มันอยู่บริเวณนั้นอะนึกออกไหม แล้วเราก็มีความกลัวอีกอย่างหนึ่งว่าแบบ เจปังจะสำลักน้ำหรือเปล่าคือน้ำจะเข้าจมูกจะเข้าปากอะไรไหมเพราะว่าน้ำตรงนี้มันก็ไม่ได้สะอาดนะ เราก็เลยพยายามรีบคว้าตัวเจปังอะค่ะแล้วก็เอามาล้างน้ำที่มันคือบ้านเราจะมีก๊อกน้ำตรงนั้นอยู่ก่อนนะคะแล้วก็ล้างก่อนล้างเสร็จเราก็เลยพาเจปังขึ้นมาบนบ้านแล้วก็เอามาเป่าได คือพยายามทำยังไงก็ได้ให้ขนมันแห้งเร็วที่สุดอะทุกคนแล้วหลังจากที่เป่าไดไปอะคือเจปังก็มองหน้าเราเป็นระยะเราแบบ ก็รู้สึกผิดอะแบบ คือนกเขาไม่เคยบินไม่ใช่ว่าเขาจะไม่บินหนีนะทุกคนคืออย่างของเจปังอย่างเงี้ย เราก็โหใจเสียเลยตอนที่เจปังบินลงไปอะ
Nope.
เราก็กลัวว่าแบบเขา อย่างแรกเลยคือถ้าเขาไม่อยู่กับเราอะเขาจะกินข้าวยังไงเขาจะแบบ เขาจะหาอะไรกินได้ไหมคือเรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าเขาหาอะไรกินเองไม่ได้หรอกเพราะว่าเขายังเป็นลูกนกอยู่เลยอะเอาจริงๆเจปังเพิ่งจะ3 เดือนนิดๆคือหาอะไรกินเองไม่ได้แน่ๆแล้วบวกกับแถวนั้นน่ะคือมีทั้งหมามีทั้งแมวมีทั้งอะไรไม่รู้ต่างๆที่มันเป็นอันตรายกับเขาอะเราก็กลัวมากๆเลยแต่ก็ยังดีค่ะที่หาเจอแล้วพอเราหาเจอเจปังเจอใช่ไหมเราก็ พาเจปังมาเป่าขนแล้วก็ เอาตัวเองอะค่ะคือเราเป็นคนตัวอุ่นใช่ไหมเราพยายามกกมือเราเนี่ยเอามือมาถูมันอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามเอาผ้ามาโปะเจปังแล้วก็เอามือเราอะคุมเขาอีกทีนึงนะคะ เพื่อให้เขาอุ่นที่สุด พอหลังจากที่ เป่าขนเจปังเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลยให้เขากินข้าวค่ะเพราะเราไม่รู้คือเราไม่รู้นะว่าเขาตอนนั้นเขาหิวไหมแต่เรากลัวว่าเขาแบบ คือกลัวเขาหิวอะเพราะว่าตอนนั้นเขาก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยทุกคน ไม่ได้กินข้าวมาประมาณ3 ชั่วโมงแล้วอะเราคิดอะไรไม่ออกเราก็เลยป้อนอาหารป้อนอะที่เราทิ้งไว้ตรงนั้นอะก็ป้อนเขาก่อนเลยป้อนเสร็จเขาก็กินไปประมาณคือกินไม่เยอะอะกินไปนิดหน่อยแล้วเขาก็นอนตัวแบบสั่นคือทุกคนต้องเห็นมันน่าสงสารมากเราแบบ เราเจ็บใจตัวเองมากเลยคือเราคิดในใจเลยว่าถ้าหาไม่เจอมันเป็นความผิดของเราอะเราไม่น่าแบบไม่น่าคลาดสายตาคือนกมันคลาดสายตาไม่ได้เลยทุกคน ถ้าคลาดสายตาปุ๊บหาย ถ้าแบบเป็นคนที่เคยทำนกหายจะรู้ดีคือเราคิดในใจแหละว่าเขาไม่ไปหรอกแต่ว่าด้วยความที่สัญชาตญาณนกอะทุกคนคือเขามีปีกใช่ไหม เขาไม่เคยแบบไปข้างนอกเหมือนอย่างเงี้ยพอเขาเห็นแสงสว่างปุ๊บเขาไปเลยอะ ก็ยังดีที่ของเราอ่ะเขายังกลับมาคือยังเจอเขานะคะคือหลังจากที่เจปังเป่าขนแล้วใช่ไหมคะเราก็ออกไปซื้อตะไคร้ แล้วก็เป็นพริกหยวกค่ะแล้วก็ใบกะเพรา เอากลับมาให้เจปังค่ะก็สับให้มันสับคือสับไม่ได้ละเอียดนะคะสับให้มันเป็นแว่นๆๆนะแล้วก็ใส่จานแล้วก็ให้พวกเจปังเจแปนเจไดทานนะคะแล้วเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีในวันรุ่งขึ้นนะคะว่าเจปังอ่ะจะโอเคไหมเขาเป็นหวัดไหมคือเขาจะเป็นอะไรต่อไปจากนี้ไหมอ่ะ คือแต่เราก็พยายามแบบไม่เปิดห้องให้มันเย็นอะนะก็คือทำให้เขาอุ่นที่สุดอะค่ะแล้วก็เอาของกินที่มันไล่พวกไข้หวัดนกช่วงเนี้ยเพราะว่าคือไข้หวัดนกมันไม่ใช่ไข้หวัดนก2000 2000อะไร2000อะไรนั่นน่ะนะทุกคนคือมันไม่ใช่ไข้หวัด 2019 หรืออะไรที่มันเคยเป็นนะ แต่ไข้หวัดนกเนี่ยก็คือไข้หวัดที่นกเป็น มันก็เหมือนกับคนเราเป็นหวัดอะคนเราเป็นหวัดก็ต้องทำตัวให้อุ่นใช่ไหมต้องกินอะไรที่มันมีประโยชน์ นกก็เหมือนกันค่ะ อย่างช่วงนี้เนี่ยอากาศเดี๋ยวร้อนบ้าง เดี๋ยวเย็นบ้างอะนกบางตัวจะป่วยนะคะ อย่างนกบางบ้านนกของเพื่อนๆอาจจะป่วย คือบางทีต้องสังเกตอะค่ะ เพราะว่าอย่างนกเนี่ยเขาไม่ได้มีปากมาบอกเราเนาะว่าเขาป่วยหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย ถ้าอย่างเป็นของเราอะ ถ้าเรารู้สึกว่าอากาศมันเย็นปุ๊บ เราให้เขากินน้ำตะไคร้เลย กินน้ำตะไคร้ กินยาเขียวสามฤดู ที่เราเคยเอาขึ้นนะคะ เมื่อ EP น่าจะ EP 3 หรือเปล่าที่เราให้ทานนะคะ ตอนนั้นปังก็เป็นหวัดนะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เจปังกลับมาค่ะ เราก็พยายามหาของให้เขากินที่แบบที่จะทำให้เขาไม่เป็นหวัดเนาะ แล้วก็พยายามกกตัวให้เขา เพราะว่าเราอ่ะไม่มีไฟกกนกทุกคน คือเรายังไม่ได้ซื้อ คือก็กะจะซื้อแหละ แต่ว่ามันยังไม่ได้ซื้อไง แล้วมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก่อน เราก็เลยว่าโอเค เป้าหมายถัดไปที่ฉันจะต้องมีก็คือไฟกกแล้วล่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันไหนคือนกเราจะไปเล่นน้ำจะไปโดดอะไรแบบนี้อีก เราก็น่าจะต้องมีเตรียมไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะคะ
Okay.
ค่ะ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ทุกคนเราก็อยากจะมาเล่าเหตุการณ์เกี่ยวกับนกหลุดนกหายนะคะ เป็นแบบ
Okay.
ขั้นเบื้องต้นที่เราเคยอ่านมา แล้วก็เคยศึกษามานะว่าต้องทำยังไงบ้างนะคะ เนี่ยเจ๊ปังก็กลับมาเจ้าเจ้าเหมือนเดิมแล้ว <laughs> อย่าหนีไปเที่ยวอีกนะ จะหนีไปเที่ยวอีกไหมหนีไปเที่ยวอีกไหม เนี่ยค่ะ ก็ถ้าทุกคนได้ยินเสียงนะคะ คือเจ๊ปังร้องเนี่ยเจ๊แปนก็จะร้องคือขานเป็นแบบต่อๆกันเลยนะคะ เพราะว่าเขาติดกันมาก ก็ยังไงถ้านกของเพื่อนๆหายอะค่ะ ก็ลองเอาวิธีของเราไปใช้ดูนะคะ เผื่อจะได้เจอเนาะ เพราะว่านกพวกนี้เขาเป็นนกเลี้ยงค่ะ คือเขาอะไปไหนไม่ได้ไกลหรอกนะ คือถ้าเราคลิปในกรณีเราคลิปปีกแล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบปีกเขายังยาวอยู่อย่างเงี้ย ก็ต้องลองหาจุดพิกัดที่เขาลงดีๆอะค่ะ
Okay.
แล้วก็ค่อยๆไล่ไป ค่อยๆเอาเพื่อนเขาเนี่ยมาช่วยเรียกนะคะ หรือจะใช้นกหวีดก็ได้ ลองดูนะ อะไร ต้องมาร้อง เสียงดีเหมือนเดิมละ
ถ้าชอบคลิปนี้
อ๋อ เดี๋ยวก็จะมีงานอีกงานหนึ่งที่เป็นงาน พิเศษ เขาเรียกว่างาน special ของคนนครปฐมแล้วกันนะ
Okay.
เดี๋ยวเราจะมาแจ้งทุกคนอีกทีนึงนะคะ แล้วก็จะประกาศประมาณวันพุธนะคะ ว่าเป็นงานแบบไหนอะไรยังไงนะ ทุกคนยังสามารถมาลงทะเบียนเล่นสนุกด้วยกันได้นะคะ
Okay.
แล้วก็จะเจอพิมพ์ในงานด้วย เป็นงานนกบินอิสระนครปฐมที่บ้านสวนคุณเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงวันพุธเราจะมาลงรายละเอียดลงลึกกันอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจ๊ปัง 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 อ๋อ บ๊ายบาย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พิมพ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ